วัยรุ่น TOP NEWS ทั้งหลายเมื่อวานนี้คุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาก
ค่ะ
เชี่ยวชาญเรื่องข่าวความมั่นคงมากตั้งแต่สมัยที่คุณเป๊ปซี่เสริมสุขนั้นเนี่ยยังทำงานที่เนชั่นจากเนชั่นแล้วก็ไปที่แบงคอกโพสต์อันยาวนานแล้วก็มาอยู่ที่ไทย พี บี เอส สักช่วงหนึ่งแล้วก็มาอยู่ที่ช่อง สิบแปด ตอนนี้ก็จัดรายการวิทยุอยู่ที่ปากซอย หนึ่งร้อยห้า เอฟ เอ็ม
ค่ะ
กับคุณวาสนาพงศ์ทีนี้คุณเสริมสุขสิทธิประดิษฐ์เนี่ยนะคะก็จะคือแกจะลงใต้อยู่ประจำและแกจะรู้หมดเลยว่ากลุ่มอะไรมีกลุ่มอะไรใครต่อใครใครต่อใครอะไรคือมองปลาดเดียวรู้เลยว่าใครก่อการร้ายอะไรอยู่เบื้องหลัง
อืมอืม
คุณเสริมสุขก็บอกว่าให้ข่าวออกมาก่อนล่วงหน้าว่า คือ ตามข่าวที่จังหวัดชายแดนภาคใต้วันพรุ่งนี้เนี่ยคือวันนี้เนี่ยนะคะสัปดาห์ที่แล้วคณะทำงานของกรมนภาคสี่ส่วนหน้า มีความเห็นร่วมกันเห็นควรดำเนินทางกฎหมายเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทั้งนักศึกษาและนักกฎหมายที่ไปเกี่ยวข้องกรณีกลุ่มนักศึกษามุสลิมจังหวัดชายแดนภาคใต้เคลื่อนไหวให้มีการทำประชามติเรียกร้องเอกราชปาตานีการประชุมในวันพรุ่งนี้ที่ค่ายคือวันนี้ที่ค่ายสิรินธรจังหวัดปัตตานี หลังจากฝ่ายกฎหมายรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จะมีความชัดเจนถึงตัวบุคคลทั้งหมดที่จะถูกดำเนินคดีตั้งแต่นักศึกษานักกฎหมายนักเคลื่อนไหวโดนหมด มีสามพรรคการเมืองที่ร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้โดนหมด ซึ่งอันนี้ผิดกฎหมายไง
ค่ะใช่
ผิดกฎหมายไม่ว่าคุณจะเป็นพรรคการเมืองคุณทำเรื่องผิดกฎหมายในประเทศไทย
อืม
คุณก็โดนเป็นนักศึกษาก็โดนนักกฎหมายก็โดนนักเคลื่อนไหวก็โดนพรรคการเมืองก็โดนพรรคการเมืองที่อยู่ร่วมในการจัดกิจกรรมคราวนี้คุณเสริมสุขจิ้มไปที่สามพรรค สามพรรคต้องออกแถลงการณ์แล้วนะมีประชาชาติก้าวไกลและพรรคเป็นธรรม
ใช่ค่ะ
อ่านะฮะอันนี้จากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์พี่เป๊ปซี่ทีนี้ในเพจ Facebook ของ Patanian Student Movement พลจาบังสาเขาก็พูดถึงเรื่องงานเปิดตัวองค์กรนักศึกษาแห่งชาติเป็นการเปิดตัวขบวนการนักศึกษาแห่งชาติวันที่เมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมมิถุนายนที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมสนอเก่ามสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีคือวิทยากรวันนั้นที่อยากให้เห็นก่อนว่าจะมีการดำเนินการทางกฎหมายเนี่ย
ค่ะมีค่ะ
กลับไปดูอีกทีหนึ่งที่เปิดตัวมาเนี่ยนะคะวันนั้นมีการเปิดตัวขบวนการนักศึกษาแห่งชาติเขาพูดอะไรเราคงไม่ต้องไปย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งแล้วนะคะเพราะปวดร้าวหัวใจมีการปาฐกถาพิเศษเรื่องสิทธิในการกำหนดอนาคต
อืม
สันติภาพปาตานีโดยดรมาร์คตามไทย นะคะแล้วก็มี คุณอาดีฟมีคุณฮาคิมพรรคเป็นธรรมมีคุณรอมดอนพรรคก้าวไกลซึ่งใส่เสื้อก้าวไกลด้วยนะแล้วก็มีดรวรวิทย์พรรคประชาชาติ
ค่ะ
เนี่ยอันนี้เอามาให้ดูกันแล้วก็เกิดมีแบนเนอร์อันนี้แพร่สะพัดออกมาจากเพจสวทยะลากรมประชาสัมพันธ์ก็เป็นคำพูดที่ตัดมาจากบางคำบางท่อนบางตอนฉบับยาวของพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สี่บอกการที่ไปมีการลงประชามติ การลงประชามติมันเป็นเอกราชละเมิดการลงประชามติเพื่อจะเป็นเอกราชเนี่ย มันละเมิดกฎหมายและบูรณภาพแห่งดินแดนอย่าดิงฟ้าต่ำอย่าทำหินแตกอย่าแยกแผ่นดิน
อืม
เอ่อละเมิดกฎหมายนะ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งคือพลโทศานติ ศกุนตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่อันนี้มาจากกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าจากยะลาซึ่งก็ออกออกออกแบนเนอร์อันนี้เหมือนกันว่าขอฝากพี่น้องประชาชนไปทำความเข้าใจด้วยเหตุและผลยึดกฎกติกาของบ้านเมืองไปแนะนำบุตรหลานของท่านว่าการไปร่วมลงประชามติเพื่อแยกตัวเป็นเอกราชมันไม่สามารถทำได้เพราะมันเป็นการละเมิดกฎหมายและบูรณภาพแห่งดินแดนเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งรัฐ
อืม นี่คือความมั่นคงนะ
จำประโยคนี้ไม่ได้เลยเป็นการละเมิดกฎหมายและบูรณภาพแห่งดินแดนเป็นภัยเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งรัฐ ทำไม่ได้ไปลงประชามติไม่ได้วันนี้กรมนภาคสี่ส่วนหน้าประชุมหารือกันตามที่คุณปั๊บซี่บอก
ค่ะ
วันนี้มีการประชุมหารือกันกรณีประชามติที่มีการลงประชามติเพื่อแบ่งแยกดินแดน แล้วก็คาดการณ์กันว่าจะเอาผิดผู้เกี่ยวข้องทุกกลุ่มขณะที่กองทัพภาคที่สี่นั้นเตรียมดำเนินคดีกับคนที่เป็นไอ้โม่งที่ยุยงขบวนการนักศึกษาแห่งชาติไปทำประชามติเพื่อแบ่งแยกปัตตานีเป็นเอกราชชี้ชัดเลยว่าไอ้กรณีนี้การเคลื่อนไหวนี้กิจกรรมนี้เนี่ยมันเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งรัฐ ภายหลังขบวนการนักศึกษาแห่งชาติค่ะมีการจัดปาฐกถาพิเศษค่ะหัวข้อเรื่องการกำหนดอนาคตตัวเองเมื่อเจ็ดมิยอที่ผ่านมาเกิดอาทิตย์ที่แล้ว คนก็วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลยโดยเฉพาะการจัดพิมพ์บัตรเพื่อลงประชามติถามความเห็นว่าเราจะแยกปัตตานีเป็นเอกราชเนี่ยทำได้ไหม ผิดกฎหมายไหมจะเอาไหม เช้าวันนี้เองมีรายงานจากอรมนภาคสี่ส่วนหน้ามีการประชุมคณะทำงานกฎหมายที่ค่ายสิรินธรปัตตานีคาดว่าจะมีความเห็นร่วมกันในการดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งนักศึกษานักเคลื่อนไหวทางกฎหมายกรณีที่มีการเคลื่อนไหวให้ทำประชามติเรียกร้องเอกราชปัตตานีและมีรายงานว่าการประชุมนี้เป็นการประชุมภายในไม่ให้สื่อเข้าสังเกตการณ์เมื่อวานนี้พลโทศานติ ศกุนตนาคแม่ทัพภาคสี่ในฐานะผอ.กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าพูดถึงการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะก็พบว่ามีแนวโน้มจะเบี่ยงเบนต่อการทำผิดกฎหมายขณะที่ฝ่ายกฎหมายกำลังหาพยานหลักฐานที่ชัดเจนและทำอย่างตรงไปตรงมาเพราะข้อมูลที่ภาคสี่ส่วนหน้าส่วนส่วนหน้าได้รับมานั้นค่อนข้างที่จะพบว่า การประชุมการเสวนาการพูดคุยกันนั้นสุ่มเสี่ยงไปในทางที่ผิดกฎหมาย
ได้รับมานั้นนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะซุ่มเสี่ยงไปในทางที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะในเรื่องของมาตราที่หนึ่งในเรื่องของประเทศไทยและเป็นเอกราชที่ไม่สามารถที่จะแบ่งแยกได้ นะครับตรงนี้ผมก็ต้อง พยายามเน้นย้ำ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากมันกระทบไปกับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะกระทบต่อจิตใจพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนที่อยู่ในพื้นที่และนอกพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับพยายามจะ ทำให้ถูกต้องโดยยึดหลักของความเป็นธรรมยึดหลักของความยุติธรรมในเรื่องนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าในที่เราอยู่ทุกวันนี้เราคือคนไทยด้วยกันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดหลงผิดบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งตรงนี้ก็นำข้อมูลที่จะให้กับสมช.ได้รับทราบไปก่อนล่วงหน้าแล้วครับ
ติยังพูดถึงการดำเนินคดีกับคนที่เข้าข่ายการทำผิดกฎหมายว่าต้องดูคนที่ไปร่วมงานในวันนั้นว่าทำผิดกฎหมายหรือไม่ซึ่งมีหลักฐานชัดเจนในส่วนเยาวชนก็มั่นใจว่าเยาวชนอาจจะฟังข้อมูลที่ผิดผิดหรือมีการชักจูงแล้วก็คล้อยตามในสิ่งที่ได้รับมาค่ะ
เยาวชนมีทั้งพรรคการเมืองมีทั้ง คนที่รู้จักในแวดวงต่างๆในพื้นที่เยอะในเรื่องในวันนั้นนะครับซึ่งตรงนี้ หลักฐานมีชัดเจนนะครับว่าใครอยู่บ้างใครไม่อยู่บ้าง นะครับอันดับแรกก่อนว่าในเรื่องของเยาวชนนะครับซึ่งผมก็ มั่นใจว่าเยาวชนเนี่ยอาจจะฟังในสิ่งที่ผิดๆมาหรืออาจจะมีการมีคนชักชวนชักจูงบางครั้งได้รับการยุยงส่งเสริมในสิ่งที่ผิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับโดยโดยลำพังที่ว่าอารมณ์ของคนวัยรุ่นมักจะคล้อยตามมักจะเชื่อตามในสิ่งที่เข้ามาณตอนนั้นนะครับทำให้เกิดเขาเกิดการหลงผิดหรือเข้าใจผิดบ้างนะครับซึ่งนี้เราต้องต้องแยกแยะให้ออกเรื่องพวกนี้นะครับเราต้องสร้างความตระหนักรู้ ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางคือกลุ่มเยาวชนต่างๆได้รับทราบได้เข้าใจจะมีกรณีเคสใดบ้างที่จะต้องเข้าข่ายตรงนี้นะครับในส่วนเรื่องของผู้ที่ชักจูงชักชวนต่างๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยู่ในพื้นที่เราก็ต้องหาข้อมูลหลักฐานพยานหลักฐานแล้วก็ ต้องดำเนินคดีแต่ว่าทั้งนี้นั้นได้ได้บอกทุกส่วนว่าต้องทำอย่างรอบคอบและรัดกุมจริงๆมันมีทั้ง
ต้องรัดกุมนะคะแม่ทัพภาคสี่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะก็มีการตีกลับมาว่าที่ต้องการลงประชามตินั้นนะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่แล้วก็มั่นใจว่าคือวันนี้ทางภาคสี่เองบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่ต้องการแบ่งแยกประเทศก็เลยมอบหมายให้กับพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคสี่ในฐานะรองผอ.กรมนภาคสี่ส่วนหน้ารับผิดชอบดูแลให้เรียบร้อยแล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนขอให้ช่วยทำความเข้าใจด้วยเหตุและผลให้ยึดกติกาบ้านเมืองขอให้แนะนำบุตรหลานของท่านที่อยู่ในประเทศไทยว่าการลงประชามติเพื่อแยกตัวเป็นเอกราชนั้นไม่สามารถทำได้ มันเป็นการละเมิดกฎหมายและบูรณภาพแห่งดินแดนเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งรัฐที่สำคัญเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ให้ความสำคัญกับประชาชนทุกส่วนด้วยดีมาเสมอค่ะอันนี้นะคะเอาละวันนี้อาจารย์เทพมนตรี
ค่ะก็พูดถึงเรื่องของประวัติเพราะว่าบอกว่ามีนักวิชาการเนี่ยมีหลายคนที่ไปบิดเบือนประวัติศาสตร์นะคะซึ่งบอกว่าประเด็นที่มีการพูดถึงพูดถึงบ่อยมากเนี่ยคือคำว่ารัฐปัตตานีคืออาจารย์เทพมนตรีเนี่ยบอกแบบนี้ว่าจะบอกความจริงให้คือความจริงที่ว่ารัฐปัตตานีเนี่ยไม่เคยเป็นราชอาณาจักรและความจริงที่ว่ารัฐปัตตานีคือเมืองขึ้นของอยุธยาและรัตนโกสินทร์คือต้องบอกว่าย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงสามเนี่ยปัญหาเรื่องของปัตตานีเนี่ยอยู่ในความทรงจำของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งถึงสามมาตลอดพอรัชกาลที่สี่ปุ๊บเนี่ยปัญหามันเริ่มคลี่คลายแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยในช่วงของกรุงรัตนโกสินทร์ปัตตานีเนี่ยก็กลายเป็นดินแดนสยามอย่างสมบูรณ์แบบและเป็นเพียงเมืองชายทะเลเช่นเดียวกับเมืองอื่นๆในภาคใต้ในช่วงของรัชกาลที่ห้าพระองค์ทรงมีการปฏิรูปการปกครองโดยใช้วิธีการคือ ใช้ชื่อว่ามนสามณฑลเทศาภิบาลเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีทั้งหมดเจ็ดหัวเมืองด้วยกันก็รวมเอาทั้งหมดเนี่ยเข้ารวมกันแล้วก็ให้ปัตตานีเป็นหัวเรือหลัก ใช้การกระจายอำนาจที่ชื่อว่ามณฑลปัตตานีซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเจ็ดหัวเมืองเนี่ยก็จะมีเจ้าเมืองต่างๆรัชกาลที่ห้าท่านก็รวมให้เป็นมณฑลปัตตานีเอาไว้รวมศูนย์ไว้ตรงกลางอย่างเดียวไม่มีคำว่านครรัฐปาตานีหรืออาณาจักรปาตานีเลย และประเด็นที่ขบวนการนักศึกษาพูดถึงเรื่องของการทำสนธิสัญญาเข้ากับอังกฤษเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ปัตตานีก็ยังคงเป็นที่ทำการมณฑลเทศาภิบาลประวัติศาสตร์ตอนนี้เนี่ยมีการชี้แจงอย่างชัดเจนและอังกฤษก็ให้การรับรองว่าปัตตานีเป็นของสยามพอถึงรัชกาลที่หกพระองค์ก็เสด็จไปที่มณฑลปัตตานีนะคะประเด็นเรื่องของเอกสารที่ขบวนการนักศึกษาได้พูดแล้วก็ไปอ้างถึงเรื่องของสนธิสัญญาอังกฤษและสยามในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าเนี่ยเพื่อยืนยันว่าประเด็นตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยปัตตานีเนี่ยอยู่ในอธิปไตยของไทยไม่ใช่การแลกเปลี่ยนทางรถไฟกับดินแดนมาลายูที่สยามเสียไปโดยสนธิสัญญาระบุถึงเรื่องสัญญาว่าด้วยเขตแดนระหว่างราชอาณาจักรสยามกับดินแดนที่โอนไปเป็นของสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษซึ่งมีรายละเอียดแบ่งเส้นพรมแดนตอนหนึ่งว่า เส้นพรมแดนที่ว่านี้เป็นการกระทำให้ดินแดนทั้งสิ้นที่ลุ่มน้ำตกในลำน้ำปัตตานีลำน้ำเตลูบินลำน้ำตันหยงมาศและฝั่งซ้ายหรือฟากตะวันตกของลำน้ำโกลกนั้นเป็นของฝ่ายสยามและดินแดนทั้งสิ้นที่ล่มน้ำตกในลำน้ำเปรหะและที่ฝั่งขวาฟากตะวันออกของลำน้ำโกลกนั้นเป็นของฝ่ายอังกฤษ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่อยากที่จะให้ใครบิดเบือน และอาจารย์เทพมนตรีบอกว่าอย่าจำเพียงที่ปากนักวิชาการที่เยาวชนกลุ่มเหล่านี้นับถือ
ค่ะ
เพราะว่าเขาย้อนไปไงพวกนี้เขาชอบย้อนไปว่ามันมีการ <coughs> สยามเนี่ยไปล่าอาณานิคมปัตตานีแต่แท้จริงเราไม่ใช่
เราคงจำได้ว่าเมื่อไม่กี่ปีมานี้ดร.ชลิดา บัณฑุวงศ์รองหัวหน้าภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาของสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขึ้นเวทีครั้งแรกเลยนะตอนนั้น
ค่ะ อืม
เป็นคนเสนอแนวคิดนี่เนี่ยเนี่ยเป็นภาพแรกเลยเป็นคนเสนอแนวคิดรัฐธรรมนูญมาตราที่หนึ่งแก้ไขได้และที่นั่งข้างๆเนี่ยพอลงจากลงจากเวทีกันในเกาหัวเลยนะตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าเราทำข่าวนี้ดร.ชลิดาเนี่ยบอกว่ามาตราหนึ่งแก้ได้
คนนี้ อืม
เธอโพสต์ผ่านข้อความ เฟซบุ๊ก กรณีขบวนการนักศึกษาประชามติจำลองดินแดนปาตานี บอกว่าถ้าเราจะทำงานใหญ่ใจต้องสตรองคือใจเราต้องเข้มแข็งอย่าให้โฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าปากแจ๋ว หรือเอาการปั่นของ TOP NEWS มากำหนดท่าทีของเรานี่อาจารย์มีอะไรกับ TOP NEWS เนี่ยฮะ
อืม
ฉันถามหน่อยอาจารย์มีอะไรกับ TOP NEWS ไหนอาจารย์ว่ามาซิ เขียนสักโพสต์จังซิมีอะไรกับ TOP NEWS นักหนา TOP NEWS ไปปั่นอะไรนักหนา เราก็แค่เล่าให้ฟังเราตั้งเหนือจรดใต้ตะวันออกตะวันตกภาคกลางเราก็เล่าเลยว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยใบไม้ทุกใบเป็นอะไร ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยดอกไม้มันสีอะไรเราก็เล่าตรงไปตรงมา มันเป็นอะไรกับ TOP NEWS นักหนาเนี่ยเออาก็อย่าไปดู TOP NEWS เออาก็อย่าไปไปเชื่อการปั่นของ TOP NEWS เราก็เล็กนิดเดียว มันอะไรนักหนาเนี่ยกับ TOP NEWS เนี่ยฮะไปสองอาทิตย์แล้วกลับมาไม่เลิกนะถ้าอาจารย์คิดว่าอาจารย์แน่จริง ถ้าอาจารย์คิดว่าอาจารย์จะแบ่งแยกดินแดนได้สามส่วนชายแดนภาคใต้และบางส่วนของของสงขลาได้
อืม
อาจารย์ทำใจไปเลย มันมีทีวีตั้งหลายช่องออกข่าวอาจารย์ยาวเหยียดเฉียดเมืองใต้เลยอาจารย์ทำไปเลยถ้าอาจารย์คิดว่าอาจารย์แน่จริง ถูกจริง ดีจริง ไม่ต้องมาเกี่ยวกับเราเรายังรายงานข่าวอาจารย์เลย
อืม
อ้าวมาฟังอาจารย์ชลิดา อาจารย์ชลิดาก็บอกว่า คืออย่าให้แค่โฆษกของภาคสี่กรมนภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ย พูดหรืออย่าให้ TOP NEWS ปั่นกระแสอย่างเดียว คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเสาหลักของจชตคือจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยต้องออกมาปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองของเยาวชนคุณใช้เยาวชนใช่ไหมชลิตา คุณคุณใช้เยาวชนใช่ไหมคุณอยู่เบื้องหลังใช่ไหมชลิตาใช่ป่ะ
อืม อา อืมใช่
ถูกป่ะ เออเขาบอกไม่ใช่กระทืบซ้ำแล้วชิ่งหนีอีกอย่างจะเอาทหารออกจากชายแดนใต้ได้อย่างไรอันนั้นอยู่กันยังไงอ่ะ คือถ้ายังทำได้แต่มองตาปริบๆเวลาทหารมันขู่จะดำเนินคดีกับเยาวชนเพียงเพราะเขาฝันถึงรูปแบบการปกครองที่พึงปรารถนา คือดร.ชลิตา บัณฑุวงศ์เนี่ยต้องการแบ่งแยกดินแดน ฉันว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยต้องต้องตั้งกรรมการสอบแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
คุณจะแบ่งแยกดินแดนอยู่ดีๆลุกขึ้นมาฉันจะแบ่งแยกดินแดนเธอจะเอาขวานไปสับไปด้านขวานเหรอ
อืม
เอาขวานไปสับไปได้ขวานโป๊ะอย่างนี้เหรอแล้วคนที่อยู่ในนี้ล่ะเขาไปกับคุณด้วยไหม
อืม ได้ถามเขาหรือยัง
เขายังอยากไปกับคุณด้วยไหม
อืม
และปัตตานีก็เป็นของเราไหมเราอยากไปเที่ยวปัตตานีไหม
อืมใช่
ถูกไหมใช่ไหมอืมอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้โพสต์เนี่ยมีคุณยามารุดดินทรงศิริรองโฆษกพรรคเป็นธรรมมาคอมเมนต์ว่าต้องขึงขังต้องชัดเจนสุนัยผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ก็บอกว่าชิ่งกันไปหมดแล้ว ดร.ชลิตาบอกว่าถ้าพูดจากประสบการณ์เนี่ยกรมนภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยกล่าวโทษดำเนินคดีกับน้องเยาวชนที่จัดกิจกรรมประชามติจำลองซึ่งเป็นเป็นสิทธิ์เกี่ยวกับกำหนดชะตากรรมของพวกเขาพวกเขาขู่แต่เชื่อเถอะเยาวชนต้องชนะคดีอย่างแน่นอนและถ้าเยาวชนแพ้ล่ะคะอาจารย์ชลิตา ใครติดคุกคะ
อืม
อาจารย์ชลิตาไหมคะสุนัยผาสุขไหมคะ คุณมารุดินทรงศิริไหมคะ
อืม
เยาวชนรู้อะไรไหมคะ เขาลึกซึ้งไหมคะ เราไม่คุยกันดีๆหรอกเหรอคะบ้านเมืองกำลังเจริญเติบโตเนี่ยเราจะขัดแข้งขัดขากันแบบนี้เหรอคะคุณจะเอาขวานหนึ่งขวานแล้วสับไปด้านขวานของเราออกไปอย่างนั้นเหรอคะเพื่ออะไรอะคะ
อืม
เพื่อสิ่งที่คุณเชื่อและใครบอกว่ามันไม่มีจริงคุณบอกไม่ได้มันมีอาณาจักรมันมีราชอาณาจักรปาตานีเราต้องเป็นอิสรภาพเป็นเอกราช
อืม
เออ แล้วชลิตาก็บอกว่าเนี่ยเยาวชนจะต้องชนะเพราะมันไม่เข้าองค์ประกอบความผิดสิ่งที่ทำเนี่ยคือไม่เข้าองค์ประกอบใดๆเลย เขาบอกว่าใครใครที่ได้เออ เขาบอกว่าใครที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือว่าทหารได้กลับมามีที่ยืนมีหน้ามีตาหลังจากที่ตกตกขบวนไปพักหนึ่งเธอเอ้ย
อืม
อาจารย์ชลิตานี่อ่าทางเป็นธรรมมาละเป็นธรรม
ค่ะออกแบนเนอร์เลย
เอ่อว่า
บอกว่าพรรคเป็นธรรมยืนยันไม่มีแนวคิด แล้วก็ไม่มีการสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนที่ขัดต่อเจตนารมณ์ของพรรค
อ้าว อ้าว
แต่ว่าคนของพรรคเป็นธรรม อย่างฮากิมอย่างเงี้ยไปร่วมร่วมของเสวนาด้วยแต่พรรคเป็นธรรมบอกว่ายืนยันไม่มีแนวคิด
อ้าว
แล้วก็เคารพหลักการรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยปี หกสิบ นี่แหละที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ และการลงประชามติในการแยกตัวเอกราชทำไม่ได้
อะไรวะ
<laughs> อันนี้ของหัวหน้าพรรคเป็นธรรม
อะไรวะ